สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer's Sketchpad นะคะ ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้นะคะมีปัญหาจากทางบ้านนะคะถามมาว่าเราจะมีวิธีการสร้างตัวอักษรที่สามารถที่จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเนี่ยได้อย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างนะคะก็ลักษณะแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าสีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ คำถามก็คือเราจะสร้างแบบนี้เนี่ยได้อย่างไร วิธีการสร้างก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เราก็จะใช้ในเรื่องของสีพารามิตริกกับการวาดนะคะ กับการวาดโดยอาจจะใช้เป็นเส้นตรงนะคะ หรือว่าเส้นโค้งนะคะ หรือการเป็นการลงจุดต่อเส้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อสร้างเป็นตัวอักษร ไม่ว่าจะเป็นอักษรอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่างในที่นี้จะเป็น Happy New Year เดี๋ยวเราจะลองมาสร้างให้ดูสักตัวหนึ่ง สมมุติว่าเราจะสร้างเป็นตัว H นะคะ เราก็อาจจะใช้ลักษณะของเส้นตรงนะคะ มาวาดต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เราอยากจะให้ตัว H ของเราหน้าตาเป็นแบบไหน เราก็วาดมันออกมาเลยนะคะ อาจจะใช้เป็นเส้นตรงนะคะ อาจจะใช้เป็นเส้นโค้ง ก็อยู่ที่จินตนาการของเราเลยนะคะ สมมุติว่าตัว H เป็นแบบนี้นะคะ นี่เราได้ตัว H ออกมาแล้ว จากนั้นเราก็จะใช้วิธีการลงสีนะคะ ลงสีทำยังไง เราก็เลือกจุดทุกจุดนะคะ เรียงลำดับจะเวียนซ้ายหรือว่าเวียนไปทางขวา ก็ได้ทั้งหมดนะคะ เลือกจุดทุกจุด แล้วก็ไปที่เมนูการสร้างนะคะ เลือกบริเวณภายในรูปหลายเหลี่ยม อ่า เราก็ได้สีออกมาเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยจุดที่จะทำให้สีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เราก็จะสร้างพารามิเตอร์ขึ้นมา ซึ่งพารามิเตอร์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงค่า อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ เราลงจุดสักจุดหนึ่ง ลงจุดสักจุดหนึ่งนะคะ สมมุติว่าจุดนี้คือจุด A จากนั้นเราวัดตำแหน่งของจุด A นะคะ ไปที่เมนูการวัดนะคะ เลือกพิกัดบนแกน x นะคะ แล้วก็จุด A นะคะ เลือกนะคะ การวัดเลือกพิกัดบนแกน y อ่า อันนี้จะเป็นไอเดียหนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซ่อนกริดกับเจ้าตัวนี้ไปก่อนนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เราอาจจะสร้างค่าพารามิเตอร์ขึ้นมาเลยหนึ่งค่าก็ได้ แต่ส่วนตัวชอบใช้เป็นลักษณะจุดที่ random สมมติเลือกจุด A เสร็จเรียบร้อยนะคะ วัดตำแหน่งของจุด A นะคะ วัดค่า x วัดค่า y นะคะ จากนั้นเอาสองตำแหน่งนี้นะคะ เอาสองค่านี้เนี่ยมาสร้างเป็นพารามิเตอร์หนึ่งค่านะ ก็ไปที่เมนูจำนวนนะคะ เลือกคำนวณ พารามิเตอร์นี้สร้างยังไงก็ได้นะคะ ย้ำอีกครั้งสร้างยังไงก็ได้ อันนี้เป็นแค่แนวทางหนึ่งนะคะ ไปที่ฟังก์ชันนะคะ เลือกค่าสมบูรณ์ เอาพิกัดบนแกน x หารด้วยพิกัดบนแกน y ได้ค่าพารามิเตอร์ออกมาแล้วหนึ่งค่า จากนั้นเราจะเลือกบริเวณภายในรูปหลายเหลี่ยมก็คือเลือกสีตรงนี้ แล้วก็พารามิเตอร์ที่เราสร้างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไปที่เมนูการแสดงผลนะคะ เลือกสีแบบพาราเมตริก ตัวนี้นะคะ เลือกสีแบบพาราเมตริก จากนั้นกำหนดค่ะว่าโดเมนของพารามิเตอร์ที่เราต้องการเนี่ยจะอยู่ในช่วงไหน นี่ลักษณะดูสีแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าถ้าค่าพารามิเตอร์มันเปลี่ยนแปลงไปสีก็จะเปลี่ยนแปลงไป ก็ขออนุญาตเลือกตามแบบนี้เลยนะคะ กดตกลง จากนั้นลองนะคะ ขยับจุด A เห็นไหมคะ เมื่อเราขยับจุด A เห็นไหม สีมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ สีมันก็เปลี่ยนไปแน่เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้ทำยังไงให้จุด A มันเคลื่อนไหวโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งลากแบบนี้นะคะ เราก็เลือกจุด A ค่ะ แล้วก็ไปที่เมนูแก้ไขนะคะ เลือกปุ่มแสดงการทำงานเลือก Animation อ่า จากนั้นกำหนดความเร็วตามต้องการเลยค่ะ จะกำหนดให้ช้านะคะ หรือปานกลางหรือว่าเร็ว หรือจะกำหนดความเร็วเป็นอย่างอื่นนะคะ สมมุติในที่กำหนดสักสาม สมมุติกดหนดสามนะคะ กดตกลง อ่ะ ลอง Animate point ดูค่ะ น่ะเห็นไหมคะ เราอยากจะให้มันช้าหรือเร็วนะคะ อยู่ที่เรากำหนดตัวนี้เลยนะคะ ถ้ามันเร็วไปเราก็อาจจะลองปรับตัวนี้ เอาลงมาสักครึ่งหนึ่ง อันนี้ปรับตามชอบใจเลย เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็จะได้ตัวอักษรที่เปลี่ยนสีไปเมื่อเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนลักษณะเหมือนไฟกระพริบประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ไอเดียแบบนี้นะคะในการสร้างตัวอื่นๆนะคะ อย่างเช่นกรณีนี้นะคะ อันนี้สร้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Happy New Year เห็นไหมคะ เราก็ลงจุดแล้วก็ลากเส้นนะคะ อาจจะมีทั้งเส้นตรงเส้นโค้งสามเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็สร้างจุดขึ้นมาเพื่อควบคุมสี ไอเดียอีกอย่างหนึ่งที่ตัวเองทำนะคะ ก็คือสร้างจุดให้เคลื่อนที่นะคะ อยู่บนส่วนของเส้นตรง เอ บี แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าจุดทั้งหมดตรงนี้ขยับมันก็จะเปลี่ยนสีไปตามที่จุดมันเคลื่อนที่ไป เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็หวังว่าไอเดียในการสร้างตัวอักษรที่เหมือนไฟกระพริบได้แบบนี้ น่าจะไม่ยากจนเกินไป หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง NuPenDekDee นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์ชิ้นงานในลำดับถัดๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ